คอนโดใจกลางย่านสาทรที่ติด BTS สุรศักดิ์เพียง 100 เมตร กับคอนโด The Diplomat Sathorn คอนโดทำเลย่านสาทรถือว่าเป็นทำเลแห่งการลงทุน เพราะอยู่ใจกลางในย่านธุรกิจที่รายล้อมไปด้วยการเดินทางที่ใกล้จุดขึ้นทางด่วนเพียงแค่ 1 กิโลเมตร จะเดินทางไปไอคอนสยามโซนฝั่งธนก็เดินทางแค่ 4 กิโลเมตรค่ะ หรือจะเดินทางไปยังโซนธุรกิจที่อื่นๆ อย่างเช่นบางรัก สีลม หรือถนนพระราม 4 ทั้งหมดใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 10 นาทีเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นทำเลที่สะดวกมากๆ แถมยังใกล้โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์และโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเพียงแค่ 1 กิโลเมตรเองค่ะ เราเข้าไปดูห้องของเรากันบ้างค่ะ ห้องของเราจะอยู่ที่ชั้น 30 นะคะ พื้นที่ 97 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ห้องจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับ island สำหรับเตรียมอาหาร ห้องนี้จะทำตู้ built-in ให้ทั้งห้องเลยค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ไว้สำหรับเก็บของสำหรับทำอาหารนะคะ ตู้ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เย็น ด้านล่างจะเป็นตู้ freeze ส่วนตู้ตรงกลางจะเป็นตู้แช่แบบธรรมดาค่ะ ส่วนตู้โซนนี้จะมีทั้งหมด 4 ตู้นะคะ ด้านล่างจะเอาไว้เก็บรองเท้า ส่วนด้านบนจะเอาไว้เก็บของใช้ได้เลยค่ะ จะมีโต๊ะรับประทานอาหารอยู่ตรงกลางห้องนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นระเบียงไว้สำหรับชมวิวค่ะ ห้องของเราเนี่ยจะหันหน้าทางทิศเหนือ ซึ่งลมเนี่ยจะเข้าตลอดทั้งวันเลยค่ะ เรามาดูที่ห้องนอนห้องแรกกันบ้างนะคะ ห้องนี้สามารถวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ โซนด้านนี้จะเป็นมุมห้องนั่งเล่นนะคะ พักผ่อนชมวิว ส่วนวิวด้านล่างเนี่ยจะเป็นโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนค่ะ ตู้ด้านนี้ก็จะเป็นตู้ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้านะคะ ด้านบนก็สามารถเก็บของได้ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนค่ะ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 นะคะ วางเตียง 3 ฟุตได้ มีตู้เสื้อผ้าให้ ห้องนี้จะเหมาะเป็นห้องนอนของเด็กๆนะคะ ห้องสุดท้ายจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดค่ะ วางเตียงขนาด 6 ฟุตได้ มีมุมโต๊ะเคาน์เตอร์ไว้นั่งทำงาน ห้องนี้เนี่ยยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ โซนนี้จะเป็น walk-in closet นะคะ มีทั้งหมด 4 ตู้สามารถเก็บเสื้อผ้าได้ ห้องน้ำก็จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ เราไปดูวิวส่วนกลางชั้น 34 กันนะคะ ชั้นนี้จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีทั้งสระกลางแจ้งแล้วก็ในร่ม มีสระเด็กให้ด้วยนะคะ พร้อมรับชมวิวเมืองที่มองเห็นบรรยากาศของย่านสาทรสีลมบางรัก ไปจนถึงฝั่งธนและแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ส่วนชั้น 35 จะเป็นฟิตเนสนะคะ ที่อุปกรณ์ออกกำลังกายมากมาย ทั้ง weight training และ cardio มีมุมเล่นโยคะด้วยนะคะ แถมยังมองเห็นวิวเมืองได้ 360 องศาเลยค่ะ และใครนะคะที่กำลังมองหาคอนโดทำเลทองแบบนี้ ซื้อไว้เพื่อลงทุนแนะนำที่นี่เลยนะคะ ใครสนใจ inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ